กรมการพัฒนาชุมชน มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ที่ได้ประทานลายผ้าเป็นของขวัญปีใหม่แก่ช่างทอผ้า ผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ชื่อลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรัก และความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคน อีกทั้งประทานพระอนุญาตให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP สามารถนำไปใช้ออกแบบและผลิตผ้าได้ นอกจากนี้ยังมีพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์และรณรงค์ให้สวมใส่ผ้าไทย อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้ดำรงสืบไป
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางอำพันธ์ ทิพย์ราชาค่ะ จากกลุ่มผ้าฝ้ายอำพันเจ้า ลายขอเจ้าฟ้าเนาะ ได้มาจากจังหวัด เปิ้นส่งมาตางอำเภอเจ้า ลายขอพระราชทานเนาะ เปิ้นก็เลยมาหื้อกลุ่มเฮาทำเนี่ยเจ้า ลองทำดูว่ากลุ่มเฮาจะทำได้ก่อเนี่ยค่ะ แล้วเปิ้นก็บอกว่าหื้อเอาลายขอเนี่ยมาผสมผสานกับลายกลุ่มของบ้านเฮาก็ได้อะเจ้า แม่ก็เลยลองทำเจ้า ก็ภาคภูมิใจ๋เนาะ ตี้เฮาได้เป๋นส่วนนึ่งตี้ได้เยียะลายขอตี้เปิ้นพระราชทานมาหื้อเนาะ ก็เป๋นความภาคภูมิใจ๋ เฮาก็เอาลายของเฮาตี้เฮาทำอยู่เสมอเนี่ยเจ้า มาแจมตวยกั๋นเจ้า ลายดอกแก้วเจ้า มันเป๋นลายพื้นถิ่นเนาะ แล้วก็ลายดอกตี้เอามาแซมตวยเนี่ย แหมจื้อนึ่งเปิ้นจะฮ้องว่าดอกสะหลีจันตาเจ้า มันเป๋นลายโบราณเนี่ยเจ้า ใจ๊เทคนิคก๋านจกลูก ใจ๊ความประณีตและใจ๊ความอดทนเนาะ ลายขอเปิ้นพระราชทานมาหื้อเนาะ แต่ว่ามันก็ยังมาเข้ากับลายโบราณของเฮาเนาะ ผสมผสานแบบล้านนาได้ดีเจ้า ในอนาคตต้องมีรายได้เพิ่มแน่นอนเจ้า เพราะว่าลายมันใหม่ ลายเฮาก็มาผสมผสานเป๋นลายใหม่ ตี้ใผยังบ่ได้ทำเตื้อ ใผบ่มีเตื้อเนาะ เพราะว่ากลุ่มของเฮา เฮาจะใจ๊แบบบ่เอาสีเดียว เฮาจะใจ๊แบบสีผสมผสาน คือหื้อมันเป๋นหลากหลายไปเลยเจ้า มาเยี่ยมกลุ่มก็ได้นะเจ้า กลุ่มอาชีพผ้าฝ้ายอำพัน อำเภอฮอด จังหวัดเจียงใหม่เจ้า เบอร์โทรศัพท์ 0871860184 เจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา จัดทำโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่